คืบหน้าล่าสุด หลังไมค์พิรัชต์ขอถอนสิทธิ์ผู้ปกครองร่วมกับซาร่า หลังจากไมค์พิรัชต์ได้ยื่นคำร้องขอสิทธิ์ในการเลี้ยงลูก จนเกิดเป็นประเด็นร้อนแรงแห่งปี และมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเกือบทุกวัน จนบานปลายเป็นเรื่องใหญ่โตในหลายๆปมปัญหา แต่สุดท้ายแล้ว ด้วยความรักลูกและสงสารลูก ไมค์จึงตัดสินใจถอนคำร้องที่ขอสิทธิ์เป็นผู้ปกครองร่วมกับซาร่าไปแล้วค่ะ วันนี้เรามีความคืบหน้าล่าสุดมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ หลังจากพิธีกรชื่อดัง บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ได้มีโอกาสพูดคุยกับไมค์หลังจากที่เขาถอนคำร้องไปแล้ว และข้อมูลล่าสุดที่ทราบมานั่นก็คือศาลไม่รับคำร้องที่ยื่นขอยกเลิกสิทธิ์การเป็นผู้ปกครองร่วมกันก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะศาลมองว่าเรื่องนี้จะเป็นผลดีแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเด็กมากที่สุด และเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ ที่เด็กจะมีพ่อที่รับรองบุตรตามกฎหมาย สำหรับบุ๋มปนัดดาเองก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ ว่าน้องแม็กซ์เวลล์จะได้ในสิ่งที่ดีที่สุด และต่อจากนี้ไปก็คงเป็นหน้าที่ของทนายความที่จะต้องเข้ามาดำเนินการ และคงต้องมีการพูดคุยเจรจาตกลงกัน เพราะถ้ามีการรับรองบุตรเกิดขึ้นแล้ว ความรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายจะออกมาเป็นอย่างไร คนละเท่าไหร่ก็ต้องชัดเจน เพราะนี่คือการรับผิดชอบร่วมกันแล้วล่ะค่ะ บุ๋มปนัดดายังบอกอีกด้วยค่ะว่า สภาพจิตใจของไมค์ตอนนี้ดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆ เพราะเขาได้รับกำลังใจจากทุกๆคน ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ไมค์แทบไม่มีที่ยืนในสังคมเลย งานก็ไม่มีเข้ามา จนวันนี้ตรงกันข้าม มีคนเข้าใจเขามากขึ้น มีคนมาขอโทษ ทำให้สภาพจิตใจของไมค์ดีขึ้นมากๆค่ะ และตอนนี้ตัวไมค์เองก็พร้อมที่จะดูแลลูก อยากเจอลูก และคิดถึงลูกมากๆ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ บ๊ายบาย